โอ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ล่าสุดครั้งแรกในรอบหลายปีมากของคุณนิลุย พาลูกๆมาเหมาเครื่องเล่นรถไฟเหาะไปนั่ง ไป
ทำไมถ่ายกล้องหน้า
จะจะถ่ายอยู่แป๊บนึง
อีฮักว่ามานะมันกู
ครั้งแรกนะคะ โอ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย คือแล้วมาได้ฉันนั่งนั่งนา เขาว่ามีค มาเล่นน้ำบอลเธอ ตายอยู่ตายแล้วหลัง ไงหน่อยไปเลยไปเลย โอ้ยเมื่อย เอออยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ ไม่ ไม่เป็นไร
เหี่ยวเหีย
เยี่ยมเยี่ยมบ่
บอล่ะบอบอ
เจ็บแอลบ่ หรือว่ามวน
ผู้ใดมีความคิดอยากเล่นผู้ถามแน่
เจ้าตัว
เออ
โอ้ยจะรักมันเลยอย่างดอก อย่าจุ่มลงโดน ดู
เย้ใส่มันจะขาด ขาดแล้วบอกเพื่อนเห็นอย่างอยู่
น้ำไม่หยดใส่กระดาษกูเปียก โอ้ย
เอ๊
ไหน เหียได้ไหม
ได้แล้ววะลุง
เด้
เอาน้ำใส่น้ำที่ละนิดหน่อยมันจังบ่ตาย
นี่เด้ไม่หนาอยู่
โอเค
โอ้ ยขาดแล้ว
พอจีว่าเนี่ยไปใส่อยู่สามใหม่ล่ะ
เอามาอีกแน่นะน้องแม่น่ะ
เอาจบผมลงได้ไหม
ไม่ยิงกูส่องตั้งใจนะเฮ้อ
ไม้กระดาษนะแม่มาแน่
ใส่ล่ะ
อยู่ในผีนะ
แม่เอากระดาษอะไรไม่อยู่นะใส่ใส่ แม่ขอกระดาษ แม่ขอกระดาษก่อน
โอ้ จะไปจุ่มโดดปะนั่น
เออเสื้อฝีมือ
ได้สองตัวจ้ะ
ไหน
เอาไปป้นหน่อยดิขึ้นไปด้วยกัน
เอาไปใส่เอาใส่น้ำตกอยู่บ้าน
แม่หนูได้ตัวเดียว
อากาศมาหาเล่นน้ำแล้วบัดนี้หนาวหนาว
เออ
เขาเล่นแบบคลายเครียดเขาบ่เคยมาเที่ยวแบบนี้เที่ยวไง
เราไปงานเราไม่ได้มีเวลามานั่งเล่นอย่างนี้เลย
แม่เอาอีกร้อยหนึ่ง
ขาดละ บอเขากับตังเลยนี่ซื้อ
แม่เริ่ม
แบ่ง
มันเอาอะไรอยู่นะจ๊ะมันจะขาด
มันนี่จุ่มลงน้ำไม่เอาไปให้แม่ แบ่งไปแบ่งไป แบ่งมึงก็จะเข้ามาแบ่งบ่
กะแบงอยู่เนี่ย
เอาไปอีก
โอ้
เอา
เอามาอีกเอามาอีก เอาเอา
จริงจังแล้วได้ป่ะเนี่ยจังเล่นๆจริงจังแล้วได้ป่ะเนี่ยเอาแกมือ
แม่เตี้ยเสื้อคู่น่ารักแม่เตี้ยว่า คอมเมนเดอร์
มันเป็นตะไดวะเนี่ย
ได้แล้วสองตัวอยู่ ปลาก็จะเป็นหูจักความโคตรมันซะ
เอ้ยมันกำลังคล้ายๆนะโตท้องใครนี่
ใส่
นี่ท้องท้องนี่ เห็นบอน้องท้องใครปองรองเลย
ใส่
นี่
ผัก
โอ้ยขาด
แม่มามาตากทางน้องไม้มีแม่มันตั้งหลายน้องไม้ไปนั่งผุนโลก
นี่นี่กระไรกันนี่
โอ้ยอยู่ใส่กระไร
หัวจีอันนี้หัวจีประมาณเกือบสิบอัน
โอ้ยแม่
เออ
บ่เข้า
เลิศ
อันนี้โตเท่าไหร่จ้านี่ โตเท่าไหร่ก่อน สี่สิบ
เริ่มได้แล้วเริ่มตัดทางได้แล้ว
ตักตักโตหน่อยตักโตแรก เออเริ่มเริ่มได้จังหวะแล้ว ดีขึ้น
ขาดหมดล่ะ ได้อยู่บ่เอามาแน่หนึ่ง
เอาตัวดังๆนี่
เดี๋ยวรอให้กัน
อุ้ยก็สีสวยแท้อะ
นี่แบบสวย
ใจหอดสีเบิ่งเอ
โอ้เขาบ่เคยเล่นแบบเสียเบียดอกเขามีแต่ไปเฮ็ดงาน
อ
เบิ่งเบิ่งไม่อย่าออกไปแต่ตักใส่มุม
จริงจังเลยจริงจัง
จริงจังแล้วเริ่มจริงจังแล้ว
นั่งดีๆได้ยังไงหลังเนี่ย
ได้แล้วค่ะ หนึ่งสองสี่
โอ้ย
เจ็ดตัว
เลิศ
ได้ไม้ละห้าตัวจ้า
เออ
เย็นมาก
เก่งมากแฟนพี่อันเก่งมาก
มาดิเฮีย
ให้เราเห็นไหนที่ล่ะ
โอ้ยเพชรเฮ็ดให้
ตังอีกเอาอีกเอาอีกร้อยหนึ่ง
สองสอง วันนี้อยากมีส่วนร่วมตลอด
ฉันมาเสื้อเอาว่าเบิดหลายป่านนี่เด้
แถมแถมไปหนึ่งมาแม่
เออแถมแถมมัน ว่าตาเก่งปานนันดอก
แกมาที่รักที่ดังทอง
นี่ได้หันแห้งหลาย
ดูดไปอีกดูดไปอีกไปไกลมัน มันไหลออกเนาะ ได้ เอาอันในคันลงไปตามๆนี่ล่ะ เออ อุ้ยตัวแบบได้ <laughs> เริ่มเชี่ยวชาญแล้วฝึกวิทยายุทธ
เบิดสองร้อยกันเสี่ยวชาติ
<laughs> เลิศมันมีการขาดในสามตัวแล้วเนี่ยพันตีใหม่นี่
ขาดแล้วนะ เอาไปกะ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 
โอ้ย
ปล่อยปล่อย
ได้ได้ได้โอ้ <laughs> จะไล่ขาดแล้วไล่ออกเออ
ป่ามันก็สิเหงาอยู่ได้หรอก
เออ
มันเย่าหลักก็เขาตักมันได้
โอ้ย
มันคือกับเศร้าเด้อ หมอกลางจะขาดแล้วดู เก่งมาก
แล้วมึงสีบายไปใส่เนาะ
เลิศ
เลิศ แบบไรแบบลาย
โอ๊ยขาดละ
ไม่รู้ถ่ายบอก
แหงเย็นแหงมันมืดแหงมันจุ่มน้ำ
โอ้ย เบิดแล้วบ่เอามาอีกแน่นั่น
นี่เลยนี่เลยนี่ไม่นึง
ฉันก็เลยเปียก
ตอนในชาดอกแต่สิยอม
อันนี้ฮอตซี่เล่นผู้เดียวได้นี่ <laughs> เดี๋ยวนี้นะ
นี่แหละนี่แหละ